การขยายย่านวัดเครื่องวัดกระแสไฟฟ้า ซึ่งปัญหาอย่างหนึ่งของการวัดกระแสไฟฟ้าคือ current transformer หรือเราเรียกว่า CT เนี่ยนะครับ มีขนาดที่ใหญ่แล้วก็จ่ายกระแสออกมาค่อนข้างสูงนะครับทำให้เครื่องวัดแสดงผลเนี่ยไม่สามารถที่จะรองรับหรือว่ามีปัญหาว่าเครื่องวัดที่เราใช้แสดงผลเนี่ยนะครับมีขนาดพิกัดที่รองรับ CT ได้น้อยนะครับแล้วเราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไร เริ่มจากทางด้าน Input นะครับที่มี ตัววัด เป็น CT หรือว่า Current Transformer เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบ Clamp on ที่มือถือหรือว่าที่เป็นแบบยึดไว้กับสายไฟที่เราวัดในตู้ MDB หรือว่า กระแสไฟฟ้าที่เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วๆไปก็ตามนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะส่งกระแสเนี่ยนะครับผ่านตัวแปลงเพื่อจะนำไปแสดงผลที่ Output นะครับ Output ก็จะเป็นพวกมิเตอร์ที่เป็นเข็มหรือว่าเป็นมิเตอร์ดิจิตอล หรือว่าจะเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์อะไรก็ตามนะครับ ซึ่งมันจะมีปัญหาตรง Output นี่นะครับว่าพิกัดไม่สามารถที่จะรองรับ Input ได้นะครับพวก CT ทั้งหลายเนี่ยนะครับเนื่องจากบางครั้งเนี่ยเรามี CT อยู่แล้วถ้าเกิดเราจะไปซื้อ CT ใหม่ก็จะสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายขึ้นนะครับเราก็จะมีวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆด้วยตัวต้านทานเพียงตัวเดียวนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาเรามาดูนะครับว่าเราจะมีขั้นตอนอย่างไรนะครับ ถ้าเรามองว่า วงจร ไฟฟ้าเนี่ยนะครับด้านซ้ายมือเป็นแหล่งจ่ายกระแสนะครับด้านขวามือเป็นแอมมิเตอร์นะครับที่เราจะใช้วัดกระแสมีค่าเท่ากับ IM นะครับถ้ายังไม่เข้าใจในเรื่องของแหล่งจ่ายกระแสให้กลับไปดูคลิปเรื่องแหล่งจ่ายแรงดันและกระแสไฟฟ้านะครับจากนั้นจะมีกระแสไฟฟ้านะครับเป็นแหล่งจ่ายด้านซ้ายมือ IS นะครับจ่ายมาที่แอมมิเตอร์ IM นะครับเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับสมมติว่าเรามี CT ขนาด I เท่ากับ 40 แอมป์ แรงดัน 220 โวลต์นะครับ แล้วก็เรามีเครื่องวัดเนี่ยนะครับที่แสดงผลก็คือ IM เท่ากับ 10 แอมป์มี RM เท่ากับ 100 โอห์ม นะครับอุปกรณ์ที่เรามีอยู่จะเห็นว่ากระแส Input เนี่ยมีค่าถึง 40 แอมป์แต่ว่า Output ที่แสดงผลเนี่ยรองรับได้แค่เพียง 10 แอมป์เท่านั้นเองนะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหากรณีนี้อย่างไรนะครับโดยเริ่มจากเรานำหลักการแบ่งกระแสนะครับโดยใช้หลักการกฎของโอห์มนะครับ ก็ขนาน RSH เข้าไปนะครับที่ ตัวแอมมิเตอร์ก็จะทำให้กระแสแบ่งออกเป็น 2 ส่วนก็คือ ISH กับ IM นะครับ เรามาดูนะครับว่าเราจะวางมิเตอร์ แล้วก็ตัว CT อย่างไรนะครับ จากวงจรเนี่ยจะเห็นว่าตัว CT ก็คือแหล่งจ่ายกระแสนั่นเองนะครับ ส่วนมิเตอร์ก็คือ แอมมิเตอร์อยู่แล้วที่เราจะวัดนะครับ มีค่าเป็น IM นะครับ จากนั้นนะครับเราจะเห็นว่าวงจรเนี่ยที่เราต้องการหาก็คือ RSH ใช่ไหมครับ เมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลนะครับ จาก CT เนี่ยก็จะทำให้มีค่ากระแส IM เท่ากับ 10 แอมป์แล้วก็มีค่ากระแส ISH เท่ากับ I ลบ IM เมื่อเราแทนค่า ISH เข้าไปก็จะได้เท่ากับ 40 ลบ 10 ก็จะได้ ISH เท่ากับ
30 แอมป์
จากนั้นเราก็หาค่า RSH จาก E ส่วน ISH เราก็แทนค่าลงไป 220 หารด้วย 30 จะได้ค่า RSH เท่ากับ 7.33 โอห์ม สรุปได้ว่าเราได้ค่า RSH 7.33 โอห์มแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ต่อเข้าไปในวงจรนะครับ ทั้งนี้เราจะต้องคำนึงถึงค่าของกำลังวัตต์ด้วยนะครับ ว่า RSH จะต้องทนกำลังวัตต์เท่าไหร่นะครับ ก็ใช้สูตรกำลังไฟฟ้านะครับ ก็ให้ไปดูในคลิปวิธีการหากำลังไฟฟ้าได้จากคลิปกำลังไฟฟ้านะครับ เพื่อนๆก็จะได้แนวทางในการแก้ปัญหาค่าของ CT กับเครื่องวัดเนี่ยนะครับ มีค่าที่ทนพิกัดไม่ได้นะครับ ก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะวัดแสดงผลได้ ก็เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหานะครับง่ายๆนะครับ ก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ ถ้าชอบให้กดไลค์ ถ้าใช่ให้กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณครับ